สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางน้องซีแกรมสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิคเนาะครับ เว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ น้องซีแกรมออกมาขอโทษแล้ว หลังจากโดน FC ตำหนิ เพราะว่าทำสิ่งนี้ พาด แม่นโดนตำหนิอีหยังน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กาสืบเนื่องนะครับ มาจากเมื่อวานนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือทางค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ เพิ่นก็ได้ไปเล่นอยู่ศรีสะเกษนะครับพี่น้อง ก็สิเป็นช่วงเต้ยลาประมาณเนี่ยครับพี่น้องนะครับ ก็สิมีการขึ้นมานะครับ รวมศิลปินเทิงเวทีนะครับพี่น้องหลายๆคนนะครับ แล้วก็สิมีบางช่วงบางตอนนะครับพี่น้อง ก็คือว่าน่าสิเป็นพี่เหวินนะครับ ก็คือร้องเพลงนะครับพี่น้อง ถึงคิวของพี่เหวินร้องเพลง ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นน้องซีแกรมร้องแล้ว แต่ว่าจังหวะนั้นนะครับ สิมีน้องซีแกรมกับทางน้องแอนนี่นะครับพี่น้อง ก็สิมีการกระซิบกันไปกระซิบกันมานะครับพี่น้อง น่าสิเป็นการนัดแนะกันเพื่อเต้นเพื่อหยังนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าทาง FC มองแล้วนะครับ เลยมองว่าเป็นการเล่นการหยอกกันคักโพด หมายว่าเล่นเกินไป หยอกกันเกินไปโพดประมาณเนี่ยพี่น้อง น้องซีแกรมนะครับ ก็เลยโดน FC นะครับ ตำหนิติติงไปนะครับ ว่าอย่าเล่นเกินหลายประมาณนี้พี่น้องนะครับ ซึ่งก็โดนตำหนิทั้งสองคนพี่น้องนะครับ ก็คือทั้งน้องแอนนี่แล้วก็น้องซีแกรมนะครับ อันนี้เหตุการณ์ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางน้องซีแกรมนะครับ ก็เลยได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับพี่น้อง ออกมาขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับผม ก็ผ่านเฟซนะครับของทางซีแกรมโตเกียวมิวสิคนะครับ น้องซีแกรมเพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ โพสต์ว่า หนูขอโทษที่เล่นหน้าเวทีมากนะครับ ต่อไปจะปรับปรุงตัวครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องซีแกรมออกมาขอโทษ ทางของทางน้องแอนนี่ก็ขอโทษด้วยกันพี่น้องนะครับ ก็คือความหมายก็ยินดีรับฟังนะครับ คำตำหนิติเตือนประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ ถ้ามองว่าเล่นเกินไปนะครับ ก็สิพร้อมที่สิปรับปรุงแก้ไขตัวประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีทาง FC นะครับก็เข้าไปคอมเมนต์พี่น้อง คอมเมนต์นี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านบางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ว่า หนูเก่งมาก เอาคำติมาแก้ไขนะลูก แต่สำหรับยายอยากให้หนูเล่นกับผู้ชมนะครับ เหมือนพี่ลีโอนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับ ท่านต่อมานะครับพี่น้อง ท่านนี้นะครับ ให้ความเห็นว่า คำติดีกว่าคำชมครับ ปรับเอาน้องแกรมนะครับ แต่หนูน่ารักมากตามวัยของหนู เป็นสีสันของวงเลย ถ้ามันเยอะเกินก็ปรับปรับเอาครับ เก่งมากตัวจิ๋วนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำและก็ให้กำลังใจนะครับ แล้วนะครับ อีกท่านต่อมาพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า ดีมากครับลูก เราเป็นศิลปิน ต้องให้เกียรติท่านผู้ชม ให้เกียรติบอส ให้เกียรติพี่ๆที่กำลังร้องเพลง อันไหนผิดพลาดก็แก้ไขปรับปรุงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแนะนำนะครับที่ดีพี่น้องนะครับ ท่าน FC ท่านอื่นก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ต่อนะครับ มาคอมเมนต์ต่อจาก FC ท่านเมื่อสักครู่นะครับ บอกว่าใช่ค่ะ ช่วงเต้ยลานี้นะครับ ช่วงเต้ยลานี้บอสเต้นฟ้อนตลอดทุกเวทีเลย สู้ครับนะครับ ท่านต่อมาก็คอมเมนต์คือกันว่า หน้าเวทีต้องให้เกียรติคนดูนะคะ ประมาณนี้พี่น้อง กะผมกะเบิ่งคลิปอยู่ครับพี่น้องนะครับ กะเห็นอยู่นะครับ กะแล้วแต่มุมมองนะครับว่าของแต่ละคนสิคิดจั่งใดนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมกะระหว่างที่น้องซีแกรมกับน้องแอนนี่นะครับพี่น้อง ก็คือกระซิบกันไปกระซิบกันมา น่าสิเป็นการเตรียมกันว่าเฮาสิเต้นท่าใดหรือเปล่าประมาณเนี่ยครับพี่น้อง เพื่อเป็นการเอนเตอร์เทนคนดูประมาณเนี่ยครับ แต่ว่ามันก็เลยสิกลายเป็นมองว่าเล่นกันเกินไป หยอกกันเกินไปหรือเปล่าประมาณนี้พี่น้อง อันนี้แล้วแต่มุมมองเด้อครับผม อันนี้ผมเอามานำเสนอมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม แต่ว่านอกเหนืออื่นใดนะครับ ทั้งน้องแอนนี่และน้องซีแกรมก็ออกมาโพสต์ขอโทษ แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับ ไม่ได้ปล่อยผ่านหรือว่ามองข้ามไปนะครับ สำหรับคำแนะนำหรือว่าคำติเตียนนะครับ ติติงจากทาง FC นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ กับน้อมรับคำแนะนำเนาะครับผม ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์แหน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแหน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ